แต่ว่าช่วงบ่ายสามครึ่งที่ผ่านมานี้นะคะ ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวของภูเก็ต อบจ.ภูเก็ตด้วยได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้เรือใบหรูเลยค่ะ
เอา
โอ้โห
เป็นเรือยอชต์ใช่ไหม
ควัน เขาบอกว่าเป็นเรือใบนะคะ
โอ้
โอ้โห
หืม
ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ คือลอยลำอยู่ห่างจากฝั่งประมาณหนึ่งไมล์ทะเลนะคะ
ครับ อืม
พยายามที่จะเข้าไปช่วยเห็นไหมเห็นใบเรือไหมคะ ที่กลางอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นเรือใบค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อยู่กลางทะเลแบบนี้จะทำยังไงค่ะ พยายามที่จะเข้าไป ที่จะดับไฟแต่ว่าก็ดูแล้วไม่น่าจะทันแต่ว่าเจ้าหน้าที่
เออ
ศูนย์ไข่มุกสามารถช่วยเหลือคนที่ดูแลเรือที่เป็นชาวต่างชาติออกจากเรือได้นะคะ
อ๋อครับ
ถือว่าทันท่วงทีโดยไม่ได้รับอันตราย จากนั้นก็พยายามจะดับละค่ะ มันก็ลุกลามไปส่วนอื่นๆอย่างรวดเร็ว แล้วก็เสียหายหมดในที่สุด เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้นะคะคาดว่า
อืม โอ้ขนาดอยู่ในน้ำนะ
ความเสียหายน่าจะเป็นหลักสิบล้านค่ะ
โอ้โหแพงอะเนาะ
เออ
นี่
ล่าสุดตรวจสอบนะคะ ก็พบว่า เรือลำนี้เจ้าของคือบริษัทเสลาลัยจำกัดนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ครับ อืม
อื้อหือ ไม่รู้เกิดจากอะไรเนาะ
ครับ